สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วกับผม MR. Kung วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft Pocket Edition นะครับ ก็ เห็นที่ไหนไม่รู้เนี่ย เลยไม่มีทำ ก็เลยอยากบึ้มเมืองสักกันหน่อย แต่ไม่รู้จะบั๊กป่ะนะกลัวบั๊กอะดิ แค่นี้ก่อนแล้วก็ ใช้ลาวาดีไหมนะ ลาวาชื่อ อย่าไปไม่ได้ ดูดิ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 บึ้มบึ้มบึ้ม <coughs> บึ้มเลยครับบึ้ม บึ้มโอ้โหโอ้โห โอ้โห ไอ้ย่า ผลงานชิ้นเอกเลย บึ้มที่แรกไปแล้วไปบึ้มที่อื่นต่อ ตรงนี้มั่ง 1 2เนี่ยเล่นแล้วมันจะแหลกแต่พอไปดูคลิปจริงๆแล้วจะไม่แหลกนะครับแอปนั้นไม่ดี กาก นี่ บึ้มบึ้มบึ้ม แบบนี้ต้องบึ้ม บึ้มต่อ ชีวิตเกิดมาเพื่อการบึ้ม ถ้ามีเสียงอะไรขออภัยด้วยนะครับ ไม่บักก็บุญเท่าไหร่แล้ว โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ฆ่าสัตว์ดีกว่าไหม ฆ่าสัตว์ไหม <laughs> ไม่มีทำ สัตว์เต็มเลย เกิดมาเพื่อการฆ่า ก็ติดตามกันด้วยก็ติดตามกันเยอะๆเลยนะครับ ไม่มีทำ ไม่ฆ่าสัตว์ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต กูจะเก็บไปเพื่ออะไร ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่มีอะไรทำแต่เรื่องฆ่าสัตว์ เฮ้ยวัว เจ้าวัวจ๋าทำอะไรจ้าเอาไม่ทันไม่ทันเจ็บแม่เจ้าวัวทำอะไรจ้า เฮ้ย ผมไม่มีทำผมเอาซอมบี้มาเล่นดีกว่า <laughs> ซอมบี้ ไม่มีทำจะเล่นซอมบี้มาก ต่อเจอเปล่าเจอเปล่าเจอเปล่า เจอเปล่า เจอเปล่า ไม่มีทำจริงนะครับ ไม่มีอะไรทำ เพื่อน ไอ้เพื่อนกูรักมึงเพื่อน ไอ้เพื่อน ทำไงต่อดีไม่มีอะไรทำ ทำไงต่อดีไม่มีอะไรทำ โอ้ยผมมีอะไรคิดแล้ว เมืองทั้งเมืองต้องมี Enderman ทั้งหมด <laughs> นี่ Enderman นี่เมืองทั้งเมืองต้องมี Enderman ย่อ Enderman เยอะเลยทั้งเมือง ทั้งเมืองต้องมี Enderman ทั้งเมืองต้องมี Enderman โอ้โห Enderman เยอะมาก เมืองทั้งเมืองต้องมี Enderman นะครับ โอ้โหเยอะโอ้โหเยอะโอ้โหเยอะเยอะ เมืองทั้งเมืองต้องมี Enderman ไม่มีอะไรทำ ก็ MR. Kung ก็ลาไปแค่นี้แหละ ไปแล้วครับ คลิปไม่มีอะไรทำ